แท็บประมาณครับ อันนี้เราไปเที่ยวก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณ
อืม
คิดว่าไงครับบ้างครับ แต่ละประเทศ ประเทศไหนดีสุดประเทศไหนแย่สุด
คือ ถ้าเป็นผมผมว่าฝรั่งเศสดูดีสุด <laughs> คือตอนที่เราไปทีแรกไปโปรตุเกสลิสบอนใช่ไหมผมก็บอกแล้วมันคือสลัมคลองเตยฮะเป็นสลัมคลองเตยเวอร์ชันอัปเกรดมุมจากทะเลมองเข้าไปในเมืองสวยดีแต่ในเมืองคือสลัมมากๆนะฮะ แล้วก็พวก metro รถไฟอะไรก็ได้กลิ่นฉี่มั่ง homeless เอาเต็นท์ไปนอนมั่งอะไรมั่งดูเละเทะไปหมดฮะไปมาที่เมืองไทยดีกว่าเยอะฮะฟ้ากับเหวนะฮะ พอมาที่สเปนสเปนก็โอเคฮะก็มีดีที่อาหารมันอร่อย แต่ภาพรวมความเจริญผมว่ามันสู้ไทยไม่ได้นะ ส่วนสวิตก็ประมาณนนทบุรีบ้านเรานะฮะ ก็มันดูไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีอะไรทันสมัยเท่าไหร่แต่ธรรมชาติสวยงามแล้วก็ ที่ไม่ค่อยประทับใจคือราคาแม่งทุกอย่างแพงชิบหายฮะ ถัดมาเยอรมันก็ที่พักถูกแต่อย่างอื่นแพงน้ำแพง อาหารก็ค่อนข้างแพงนะฮะ แต่ว่าถูกกว่าสวิตอยู่ดี
อืม
คือทุกประเทศถูกกว่าสวิตที่เราไปมา
ต่อไปก็ลักเซมเบิร์ก
ส่วนลักเซมเบิร์กเราใช้เวลาไม่นานเนื่องจากเมืองมันเล็กด้วย ก็ภาพรวมมันก็เหมือนกับแบบ จังหวัดแบบพวกขอนแก่นพวกอะไรแบบเนี้ยขอนแก่นเชียงใหม่อะฮะ เขาบอกว่ามันคืออ่า A Little Switzerland ก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ
ลิตเติ้ลสวิต
แล้วเราก็มาที่เบลเยียม ที่เบลเยียมในเมืองก็มองว่าดูค่อนข้างดีแต่ว่ามันดูมืดๆไปหน่อยค่อนข้างมืดนะฮะแม้แต่กลางวันก็ยังมืดนะฮะ โดยเฉพาะตรงเขาอยู่เขาเรียกว่าแกมิดี้สถานีแกมิดี้เนี่ยมันจะมืดมากนะฮะ ก็ไปลองใครตามก็ไปลองดูนะฮะว่าที่มืดหมายถึงสภาพดินฟ้าอากาศหรืออะไรนะฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตมืดๆก็ได้นะฮะ
อืม
แล้วก็พวกอาหารมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเนาะเบลเยียม
อืมมีช็อกโกแลต
แต่ว่าที่สำคัญเราไปวอเตอร์ลูในสมรภูมิสุดท้ายของนโปเลียน สิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็มีตรงนั้นแหละนอกจากนั้นเบลเยียมไม่ค่อยมีอะไร
อืม อืม แล้วก็สุดท้ายฝรั่งเศส
เสร็จแล้วสุดท้ายฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็แลนด์มาร์คเยอะหน่อยปารีสเมืองมันกว้างนะฮะตั้งแต่หอไอเฟล
ไฮไลท์
มีพวกประตูชัยพระราชวังแวร์ซายพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ตรงโอเปร่าเฮาส์ พวก โบสถ์นอเทอร์ดามนะ
อืม
ก็ดูกว้างใหญ่จริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าจะไปปารีสอาจจะต้องแบบ สี่ห้า วันถึงจะทั่วจริงๆนะ ถ้าเราไปแค่วันสองวันเราจะได้แบบเช็คอินแลนด์มาร์คแต่เราจะไม่ได้อยู่รายละเอียด
อืม อืม ก็สรุปก็คือให้ประเทศไหนดีสุดประเทศประเทศไหนแย่สุด
ผมให้ โปรตุเกสผมให้แย่สุด
อ่ะ
แบบดีสุดผมว่าจะให้แบบสวิตกับฝรั่งเศส
โอเค ตามนั้นนะครับ